กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วง Pro Shop นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอครับโปรเบน
สัปดาห์นี้เป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับ
ครับ
โปรนบจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Fairway Wood สาม หรือหัวไม้สามนั่นเองนะครับ จะมีอะไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ก็มาอัปเดตจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เรามีการแนะนำหัวไม้แฟร์เวย์นะครับของแบรนด์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับเรามาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยก็คือ TaylorMade นั่นเองครับ TaylorMade นั้นมี driver ออกมาชื่อว่า เอส แอล ดี อาร์ นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมีหัวไม้สามนะครับหรือหัวไม้แฟร์เวย์เนี่ยเป็นชื่อรุ่นเดียวกันคือ เอส แอล ดี อาร์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอส แอล ดี อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็ยังถูกวางไว้ตลอดปีนี้นะครับเพราะว่าสุดยอดเทคโนโลยี Speed Pocket แบบใหม่เนี่ยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหน้าไม้และสร้างแรงดีดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การวางจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำเนี่ยค่อนมาทางด้านหน้าให้ball speed ที่ทรงพลังและก็spin ต่ำ รูปทรงหัวไม้แบบดั้งเดิมและการออกแบบหน้าไม้แบบ shallow face ให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้อย่างเฉียบขาดจากทุกสภาพพื้นผิวนะครับ รวมถึงยังมีเทคโนโลยี Loft Sleeve นะครับปรับเพิ่มและลดองศาหน้าไม้ได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า องศานะครับ กระดองสีเทาตัดกับหน้าไม้ไทเทเนียม Grey นะครับสร้างแนวเล็งที่ชัดเจนนั่นเอง และ TaylorMade เองนอกจากรุ่น เอส แอล ดี อาร์ แล้วนะครับก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า Jet Speed ซึ่งเป็นหัวไม้แฟร์เวย์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับในตระกูล Jet Speed ที่มาพร้อมกับความเร็วและแรงไม่แพ้ เอส แอล ดี อาร์ แต่มันถูกออกแบบให้ใช้ง่ายมากขึ้นครับชดเชยความผิดพลาดได้ยอดเยี่ยมกว่า เพื่อตอบสนองนักกอล์ฟมือทั่วไป โดยออกแบบให้หัวไม้เบาลงจากการคำนวณเพื่อออกแบบ Speed Pocket แบบใหม่ ดึงจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำและค่อนมาทางข้างหน้า ยังมีผลให้หน้าไม้ที่เร็วและสร้าง speed บอลให้สูงขึ้น ลดอัตรา backspin ลงได้อีกราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ การที่ spin rate น้อยลงนะครับ จะทำให้ระยะไกลขึ้น รูปทรงของหัวไม้ Fairway Jet Speed Fairway นั้นออกแบบมาเป็น low profile head design ท้องไม้เนี่ยจะสนิทแนบกับพื้นผิวมากกว่าเดิม ทั้งนี้ยังมีเทคโนโลยี Loft Sleeve เหมือนกับ เอส แอล ดี อาร์ นะครับที่สามารถปรับองศาหน้าไม้ได้อีกด้วยครับ จากแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเรากลับมาที่แบรนด์ทางฝั่งสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ ยี่ห้อที่นักกอล์ฟรู้จักกันอย่างยาวนานครับนั่นก็คือ Ping นั่นเองครับ Ping เนี่ยออกหัวไม้แฟร์เวย์รุ่น ไอ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นหัวไม้แฟร์เวย์สีดำด้านนะครับจาก Ping ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับความพิเศษหลายด้าน จุดแรกเลยที่เห็นคือหัวเนี่ยจะเป็นลูกแพรคลาสสิกนะครับแต่ว่าใช้การใช้สีดำด้านเล่นลายกราฟิกพาดผ่านกระดองเป็นแนวเล็งที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับแน่นอนว่ามันจะสร้างความมั่นใจให้คุณได้มากเลย แถมทำให้ไม้เนี่ยมีความทันสมัยไปด้วยนะครับจากการออกแบบแบบนี้นะครับ วัสดุที่ใช้ขึ้นรูปหัวยังคงเป็น สิบเจ็ด สี่ Stainless Steel นะครับตามสไตล์ของปิงนั่นเอง เพื่อต้องการความแข็งแรงและรู้สึกหนักแน่นขณะ Impact หน้าไม้ถูกออกแบบให้สูงกว่าเดิม แต่ดึงจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำเพื่อสร้างแรงดีดให้หน้าไม้และลดสปิน อีกทั้งยังทำให้ลูกเนี่ยลอยได้ง่ายขึ้นด้วยครับ มากับก้าน พี ดับเบิลยู อาร์ Shaft นะครับ ซึ่งก้านที่เลือกน้ำหนักและความแข็งให้เหมาะสมกับ flight บอลที่นักกอล์ฟต้องการ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบห้า หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ ส่วน Flex ของก้านก็มีให้เลือกหลายหลาย Flex นะครับ ตั้งแต่ R นะครับ S Tour S แล้วก็ Tour X นะครับ ก็ ปิงก็เป็นหัวไม้ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับนักกอล์ฟเป็นไม้ที่ Custom Fit นะครับ นักกอล์ฟเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งไม้ตามที่ ฝีมือของท่านและความเร็วของท่านเพื่อให้speed บอลที่สูงสุดครับ มาที่แบรนด์สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Exio นั่นเอง Exio เนี่ยออกหัวไม้ Driver นะครับรุ่น Exio แปด มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านหัวหัวหัวไม้สามเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นกันนักนะครับ วันนี้ก็นำมารีวิวให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนะครับ Exio แปด นะครับรุ่นต่อจาก Exio เจ็ด นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยโดดเด่นที่ก้านครับ โดยมีทีมวิจัยออกแบบก้านให้มีน้ำหนักเบาลง แต่ว่าทำให้หนึบขึ้นไม่รู้สึกโหวงเหวงนะครับด้วยวัสดุที่เรียกว่า nano alloy แล้วดึงจุดศูนย์ถ่วงของก้านให้ขยับเข้ามาใกล้ grip มากขึ้น ฉะนั้นความแข็งของก้านตั้งแต่ปลายก้านจนสุด grip จะมีความสมดุลมากขึ้นนะครับ ใช้วัสดุ เอช ที หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับผ่านกระบวนการ forge หน้าไม้จึงมีความเบาแข็งและยืดหยุ่น การ forge แบบพิเศษนี้นะจะทำให้หน้าไม้บางลงกว่าเดิม ส่งผลให้สร้างความสมดุลของหัวไม้ได้ดีขึ้น ตีตรงขึ้นบอลลอยโด่งได้ง่ายขึ้นด้วยการถ่วงวัสดุทังสเตนนิกเกิลนะครับขนาด สี่จุดสอง กรัม ส่วนโครงไม้เนี่ยผลิตด้วยวัสดุ Maraging Steel นะครับให้ความรู้สึก Impact ที่หนักแน่นนั่นเองนะครับก็เป็นแบรนด์สุดท้ายที่ผมนำมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็ไปเลือกชมกันนะครับทั้ง ห้า รุ่นนะครับจาก สี่ แบรนด์ดังนั่นเองนะครับและนั่นคือช่วง Pro Shop ในวันนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมไม้สามที่โปรนบแนะนำมีหลายยี่ห้อเลยนะฮะที่ให้เลือกให้น่าลองดูนะฮะทีนี้ถ้าเกิดใครสนใจยี่ห้อไหนไปหาลองกันได้นะครับก่อนจะซื้อนะครับ
ใช่ไปทดลองกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาซื้อกันนะครับ
ครับ เนาะจะได้คุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมฮะได้ตีได้แน่ๆนะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้ว มาที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันนะครับ ข่าวแรก เปิดรับสมัครแล้วมหาสำหรับมหกรรมกอล์ฟซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยกับพัฒนากอล์ฟชาเลนจ์ สองพันสิบสี่ ณ สนามพัฒนากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับ ค่าสมัคร หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคานี้รวมกรีนฟรีแคดดี้ งานเลี้ยงและรางวัลด้วยนะครับ รอบคัดเลือกครั้งที่ หนึ่ง ในในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด shotgun เวลา สิบสอง นาฬิกานะครับสำหรับผู้ชนะในปีนี้เราจะพาไปออกรอบยังประเทศไหนติดตามได้ในวันแถลงข่าว วันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์รายละเอียดตามข้างล่างนี้ครับ
มากันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมานะครับ ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาแล้วครับเว็บไซต์ประมูลสินค้ากอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทยหรือ บิดกอล์ฟคลับ ดอท คอม ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางเว็บได้จัดโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับวันสงกรานต์สำหรับผู้ที่ซื้อบิดผ่านช่องทางธนาคารตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับบิดเพิ่มไปฟรีๆ ทันทีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า เมษายนเท่านั้น ใครสนใจประมูลสินค้าอุปกรณ์กอล์ฟก็ไปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิทกอล์ฟคลับ ดอท คอม นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่มีข่าวประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการเปิดตัวสินค้าหรือโปรโมชั่นสนามกอล์ฟนะครับ สามารถส่งมาได้ที่ club eighteen golf at gmail dot com นะครับ
ใช่ครับ หรืออยากจะเป็นเพื่อนกับเรานะครับ หรือจะส่งวิดีโอมาและให้เราวิเคราะห์วงสวิงให้นะครับ
ครับ
ก็ผ่านทาง Facebook นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับ เอททีน ครับ
ครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Club สิบแปด ได้หมดลงแล้วครับ ก่อนจากไปต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราช้าง
สนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับ
และอย่าลืมติดตามชมรายการของเราในวันอังคารนะครับ เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง Golf Channel หนึ่งห้าหก นะครับ
ครับ แต่ถ้าไม่ทันนะครับ เราก็มีรีรันสองช่วงด้วยกันนะครับ
ครับ
คือวันพุธนะครับ เวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า และวันเสาร์นะครับ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
On those closing holes, they <laughs> caught it on video. Door open for Keegan. Every's gonna brush that one in for his bogey, and he would stop by and say hi to the king before this putt ensued. Would he make it like Tiger has so many times?
Well, you'd think it was gonna turn right here like Tiger's did. Flattens out.
So a close call for Keegan Bradley, who hasn't won since the summer of twenty twelve, but for the first time in his life,